สบายดีเด้อพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวอึ่งโพนสะอาดคือเก่า นี่ก็มานาอีพี่น้องเอ้ย สบายดีเนี่ยใต้ ก๊อบ เอ้ย ถือจ้า อันนี้ก็คืออัน อันเขาเอิ้นอัน จักดูดน้ำก้นหอยเด้อพี่น้อง เอารถไถปั้นรถไถดูด ที่ ปั้นอันสีดูดน้ำขึ้นตะกร้าเช็ดตะกร้าพี่น้อง ดูดน้ำขึ้นแล้วแล้วก็สีเน้งเล็บบักจับ เน้งเล็บบักจับหมาน้ำไว้ให้หน้า ดูดดูดกับน้ำหนองนั่นเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เพราะว่าน้ำเทินสองเขาปล่อยมาเมื่อนี้ นั่นก็คือเอาไว้ดินซึ่งไปตัด แช่ไว้ให้มันอ่อน
เบิ่งให้เบิ่ง
สิดูดน้ำบัด แล้วแหละประกอบ เกือบชั่วโมงหนึ่ง ประกอบนี่พี่น้องเอ้ยคมมันยะ ครั้งแรก ของจีนของจีนแดงบ่แม่นของไทย
ผู้ยากกว่าผู้ยากกว่าผู้ ให้หน้าผมไป
ไปดึงไปพอ
ไป พอทออยู่ก็รถไปนั่นเลย
ได้อ้อม
รอละเอ๋อ
เป็นท้อแพ ยันบ่ถึงบ่ถึงไปยืมท่อเขา
เอามาอยู่รถก่อน
ล่าอยู่รถให้พ่อได้ไหมโอ้โห คนซอยเฮา
จะผมมันอยู่ไปได้เลย มันอยู่รถก่อน เฮ็ด เอาไปเลยแม่ไป แม่ไป
เทิงละบะ
อายุอายุ
น้ำประกอบแล้วมันบ่ขึ้น มันเป็นหนอง ประกอบใหม่พี่น้องยันใส่บุทึกทาง เปลี่ยนใหม่ เอาตัวเทิงเป็นดูดน้ำเอาตัวลุ่มเป็นทางออก ตัวสายยางนั่นแหละเป็นสายดูดเข้า สายอันขาวนี่แหละเป็นสายดูดออกพี่น้อง ยัดใส่ผิดทางแนวเฮาบ่ฮู้ มันบ่มีแบบให้เบิ่งอาเจ้าคือบ่น้ำมาใส่ก่อน วันนี้ก็เอาสายพานใส่ก้นหอยพี่น้องเตรียมจุ่มน้ำ ทุกจ้างงามๆเลยล่ะ ได้ละบ่ เดย คือเพิ่นเฮ็ดนี่ได้เดย อ่าลองเนาะ
ดึงออกไปดีคอคอนขับอย่าเราก็ อย่าออกเด้ออย่าออกเด้อ ออกพูดไปอยู่พูดไป ยุ่มตายไปฟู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  เด้อ
เนี่ยบ่ฟองน้ำก่อนไม่ฟองน้ำก่อนบ่ ฟองน้ำใส่ท่อนี่ก่อนเต็มก่อนพี่น้องเอ้ย จึงดูดได้ ประกอบก้นหอยดูดน้ำวันนี้ นี่เป็นเพเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นท่อยาง ลงน้ำหกเมตร ยาวหกเมตร ซื้ออันก้นหอย แปดพันบาทพี่น้อง หาเอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็ดนา ผ่อนรถไถ <laughs> เงินเดือนบ่เขียวแน่ เฮ็ดนาเติมแน่ เอาน้ำใส่ก่อนบ่ เอาน้ำใส่ก่อนพี่น้องมันจะขึ้น เอาน้ำเถาะลงนี้ เถาะลงนี้แล้วจังอัน มันจังสิขึ้นเขาจะว่า บ่เขียวเอาตุกน้ำไปให้เอาน้ำ ตอกอันไม้สี่ขาแล้วก็พาดแล้วก็มาวันนี้แบบนี้พี่น้อง บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อก็พากันเฮ็ดสองคน วิธีประกอบก้นหอยดูดน้ำ นี่อ่อนยินน้ำใส่พี่น้อง เออ เดี๋ยวจังเบิ่ง เฝ้า คนเฮา ไม่ขึ้นบ่ บ่ขึ้น ใส่น้ำอีกพี่น้อง ไม่เคยเฮ็ดรุ่นไปนำกัน น้ำมันก็ยังบ่ขึ้นคือเก่า มาเขียวไปให้น้ำมาใส่อีก อืม บ่ขึ้นพี่น้อง วันนี้ก็เอา สายพานรถไถไปประกอบกับอัน ก้นหอยพี่น้อง
ไก่หัวเลย มันค่อยขึ้นเด้
เอารถถอยขึ้นนี่ มันไกลโพด